เป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กที่มีสัม
เฮ้ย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 
หนูเอ้ย หนูเอ้ย เลยเวทีแล้วลูก
นี่ เอาอย่างนี้ ฮะ
พี่เหยียบสคริปต์เพลงผม
พี่เหยียบสคริปต์เพลงหนูเหรอ พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษลูกโอเคมีเพลงอะไรบ้างดูนี่ก้มดูนี่มีเพลงบ้างนะ ไหนเดี๋ยวพี่ช่วยดู นุกอย่าทิ้งเจนะ เดี๋ยวเจ๊พาไปกินห่อหมกฮวก มีการศึกษามีความรู้ไหมครับทุกคน
ทุกคนมีฮะ
คนเราจะต้องมีการศึกษามีความรู้ เพราะความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ถูกต้อง
คุณจบจากไหนมา
มธรรมศาสตร์
มธรรมศาสตร์ความรู้ดี คุณ
มหกอำเภอโนนศิลา
จบที่ไหนนะ
มหกอำเภอโนนศิลา
อะไรวะ มอะไรนะ
มหกอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นรหัสไปรษณีย์สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
บอกได้เลยว่าตอนนี้ ทำให้อาชีพตลกพวกเราปั่นป่วนกันซะเหลือเกิน หล่อด้วยและเล่นดีซะด้วย จบจากไหนมาครับ
มราชภัฏอุบลราชธานีครับ
อ่า คุณน่ะ
มขอนแก่น
มขอนแก่นนคร
มอเต็มกระดอย
ทั้งหมดจัดแถวใคร ทั้งหมดแถวตรง อันนี้บอกก่อนเลยนะพี่น้องนะ เอฟ ซี นุ๊กปาย เอฟ ซี นุ๊กปาย คือการเล่นตลกถ้าผิดต้องทำยังไง ถ้าตีไม่โกรธกันนะ อยู่ยากแล้วพวกกู ฉะนั้นแล้วจะต้องหัวไวถ้าผิดผมตีจริงๆเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
คนที่ยัง คนที่ไหนเอาจริงๆนุกเป็นคนที่ไหนนุก
ผมเป็นคนอ่าเป็นคนสระบุรีครับแล้วก็ย้ายมาโตอยู่ขอนแก่นครับ ครับ
ก็บอกขอนแก่นก็หมดเรื่อง ไอ้อย่างอย่างภาษาภาษาภาคกลางกับภาษาอีสานนี่เหมือนกันไหม
บ่คือครับบ่คือกันครับ
บอกคือกัน
ครับบ่
บอกคือกัน
บ่เหมือนกันครับ
บอกเหมือนกัน
ครับ
ไอ้อย่างอย่างผมผมผมถามได้ไหม
ครับ
อย่างอย่างอย่างจิ้งจกนี่เขาเรียก
บาย
จิ้งจก
ขี้เกียจครับ
จิ้งจกนี่เรียก
ฮะ
จิ้งจก
ขี้เกียจครับ
อ๋อกิ้งก่า
กับกระปอมครับกระปอมขี้กระปอม
อ๋อคางคก
ขี้ข้างขา
นคร
ขี้เหนียว
แน่ เดี๋ยวขี้เหนียวเรื่องอะไร
จะไม่ขี้เหนียวได้ไงล่ะผมบอกให้แกด่าผมแกยังไม่ด่าผมเลย
โอ้อยากได้เลยไอ้สัตว์
ผมชอบมากนะ
เป็นไงสะใจไหม
ขอบคุณครับสะใจมาก ใครที่น้าด่าเนี่ยมีบุญบารมีมากๆเลยนะ
ไอไอไปก็อยากให้นครด่าไปเหมือนกันครับ
ไปให้น้าแกด่าได้ไงล่ะให้แกดืนไอ้แกยืนฟันเหยินอย่างนั้นละดีแล้ว
เอ้า เอ่อแล้วนครครับผมถามจริงๆครับ
อะไรครับ
น้าคาบอะไรอยู่ในปากครับ
อ๋อ ฆ่าผัวพ่อมึงอยู่มะ
ทั้งหมดแถวตรง อยากทราบมากันกี่คนหัวแถวนับสอง
จับ
อะ
ชัดชัดชัดเห็นไหมเขานับชัดเจน
อ๋อเหรอ
ไหนมันชัดเจน
อ่า
ถ้าคุณสองคนผิดผมก็ตีนะครับ หัวแถวนับหนึ่งสอง สอง สอง สองสองไม่ใช่ซอง เนี่ยไปพูดแบบนั้นไอ้นี่หูผึ่งเลย นับหนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้าห้าห้า ห้า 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 ห้า
สาม
ผิดโดนนะ ผิดโดนนะ เอางี้เอานี่เอาเอาแบบแฟร์ๆนะไม่งั้นเล่นลำบากมากเลยนะ ถ้าผิดให้ตีตรงไหนเอาว่ามา ให้ตีเป้าอ้าวได้ อาถามเลยถ้าผิดให้ตีตรงไหน ฮะ ตีตักอ๋อถ้าผิดปั๊บตีอย่างนี้ตีตัก เพื่อ
ฟังพี่นะ อย่าผิดบ่อยนะลูก ยิ่งเออเอออยู่ด้วย
ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ให้หาจังหวัดที่มีสามพยางค์จังหวัดที่มีสามพยางค์
ยะโสธร
ยะโสธรใช้ได้คุณ
ชนบท
ชนบทอะไร นี่ เดี๋ยวจะไล่ตีขึ้นไปเรื่อยๆชนบทไม่ใช่จังหวัด อำเภอสามพยางค์
บุรีรัมย์
ใช้ได้สามพยางค์
ลพบุรี
ลพบุรีเออ สามพยางค์
ฉะเชิงเทรา
ดี
กทม สามพยางค์เป๊ะเลย
โอเคหยวนหยวน
ครับผม
ต่อไปสองพยางค์สองพยางค์
ภูเก็ต
ชน ชนลี
เอาดีๆอย่ามั่วเอาดีๆอย่ามั่ว
ลบลี
ถ้าอีกลพบุรีสามถ้าอีกทีผมตีคุณจริงๆแล้วนะ ผมตีนะฮะฮะ ตีเลย อ้าวได้เลยตอบมา แม่ไม่งั้นเล่นลำบากเหลือเกิน ตอบมา
เชียงราย
ดี
อุบล
มานี่มานี่
ถ้าเกิดคุณจะตีน้องปาย ตีผมดีกว่า
ได้เลย สองพยางค์
สระแก้ว
เออใช้ได้
ขอนแก่น
กรุงเทพ แม่งโคตรง่ายเลย
ไม่คิดจะขับรถออกมอเตอร์เวย์บางปะอินมิตรภาพบ้างเลยเหรอ
ชอบอยู่กรุงเทพรถติดดีครับ
อ๋อต่อไปพยางค์เดียวพยางค์เดียวจังหวัดพยางค์เดียว
แพร่
ไม่เอาข่อยไปเลย
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีมาเถอะพี่
ไม่เป็นไร พี่ให้นึกอีกแป๊บหนึ่งก็ได้ พี่นึกอีกแป๊บหนึ่งก็ได้
ช่วยกูหน่อยสิ
ระยอง
แล้วยองบ้าดิ เลยเลย
ตั้ง
ตาก นนท์
นนทบุรีพยางค์เดียวยังไง
เวลาไปซื้อทุเรียนไปซื้อทุเรียนเมืองอะไร
เมืองนนท์
มีนนทบุรีไหมไอ้ควาย เนี่ยกูซื้อมากินกูนอนไม่หลับเลย
ซื้ออะไรมากินนอนไม่หลับ
ทุเรียน
มันเกี่ยวอะไรซื้อทุเรียนมากินแล้วนอนไม่หลับ
ทุเรียนกวน
ทั้งหมดแถวตรง เอ่ยชื่อดาราไทยที่คุณชอบดาราไทยที่ชอบ
โป๊บธนวัฒน์
โตโน่ภาคิน
มาริโอเมาเลอร์
ณเดชน์
นคร
เข้าใจที่ผมพูดเข้าใจที่ผมถามไหม
ผมผิดตรงไหนล่ะครับ
ให้เอ่ยชื่อดาราไทยที่คุณชอบ
เอาผมก็ชอบเขาอะ
เอาดาราที่มีชีวิตอยู่ดาราตายแล้วไม่เอา
อ๋อลืมไปเขาตายไอ้อีบอส กูยังไม่ตาย
ใครยังไม่ตาย
กูนี่แหละ
มั่นใจ
กูมั่นใจมีพยาน
ใคร
ตักกูตายหรือยัง
อืม ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเด็กบ้านสิงห์
แหมโรเบิร์ตสายควัน เอางี้ดีกว่าอวัยวะร่างกายมีกี่ส่วน
สามสิบสองส่วน
ให้หาอวัยวะขึ้นต้นด้วยขอไข่มาคนละส่วนในร่างกายขอไข่เธอ
แขน
คุณนี่เป็นคนที่หัวไวถามปุ๊บตอบถามปั๊บตอบถามรู้ปั๊บปั๊บ
ตอบไปแล้วปุ๊บปุ๊บ
อวัยวะขอไข่
ปุ๊บปุ๊บ
ไวเกินเหตุ ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามรู้ปั๊บปั๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บปั๊บ
อ่า เอาจริงๆนะพี่ไม่กล้าตีหนูกลัวหักมากเลยลูก เมื่อกี้นับอะไร
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หาเพลงที่มีคำว่าหนึ่ง คุณนับสองหาสองนับสามหาสามหาเพลงที่มีคำว่าหนึ่งอยู่ในเพลง ห้ามบอกนะทุกคน ห้ามบอกนะฮะเพลงที่มีคำว่าหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอื้อวันวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่งมันถามว่าฉันจะไปไหน
ผ่าน
ฉันจึงตอบ
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว สองสอง
สองมือกลับลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาดยาโมผ่าน
ผมยังไม่ได้บอกผ่าน
แล้วมันมีสองไหมล่ะ
เออ สุดยอดจับมือทีเฮ้ย ไม่น่าเชื่อเจอต้าวาน สาม สาม
ไม่ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานางทำตาสามสิบ
แน่ นั่งทำตาปริบปริบ
น้องอายุปิบปิบ
แน่
สะดุ้ง
เออนี่เขาช็อตฮาวอ่ะ
นี่
ช็อตสามทีอ่ะ
ผ่าน สี่
สี่ใช่ไหมสี่ สี่อะไรดีครับ
สีแม่มึง
เป็นคนที่ช็อตแล้วพี่มีความสุขมากเลย ช็อตได้เก่งมากเลย
สี่
สี่
สี่ร้องมา
แต่นแต่
ตันแต่
แต่ แต่แต่ สี่กุมารหารกล้า ตีคาถาจากสัง สี่ เป๊ะ
ผ่าน ห้า
ตันแต่แด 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 ห้ากุมาร
ห้าอะไร เขามีแค่สี่กุมาร
ของกูห้ากุมาร
ของเขาตีคาถาจากสัง
กูตีไอ้นู่นตีไอ้นี่ตีแม่งเรื่อยไปแหละ
แปะ ห้าเดี๋ยวตีฟันล่วง ร้องมา ห้า
เล็กละซอยห้าบาท ปริมาณครับกล่องดื่มได้ดื่มดีดื่มได้ดื่มดีเล็กละซอยห้าบาท
ร้องเพลงกันได้ทุกคนใช่ไหม
เก่งมาก
ผมจะให้คุณร้องคนละเพลงจะร้องเพลงของใครเอามาเพลงหนึ่ง
ของจ๊ะ
เพลงอะไร
คันหู
ร้องด้วยขอท่าเต้นด้วย อะไร เอาพอดีพอดีอย่าทะลึ่ง ทำอะไรกัน ห้ามกระซิบห้ามนัดกันฮะของใครของมัน ร้องมา
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันทิพคันอยู่ข้างในถ้าคันหูทีไรขนลุกทุกที
ไปซ้อมรอไว้ จะร้องเพลงของใครคุณนุก
ร้องเพลงของพี่คำมอดครับ
คำมอดชื่อเพลง
วิ่งว่าว
ร้องด้วยขอท่าเต้นด้วย
เลตุม
ขอดนตรีด้วย
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจ
ไม่ธรรมดาเอว
ท่าเขาท่าเขาพี่ มันมันไหลหาดกัน
อ๋อคุณเต้ตระกูลเด้าเอ้ยตระกูลดอ ไปซ้อมรอไว้ จะร้องเพลงของใคร
พี่จินตลาภูลาภครับ
เพลงอะไร
เต่าลอย
เต่าลอย เต่างอย
มามามา
เรียกใครอ่ะ